同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้มาพบกับ老师อายนะคะ คุณครูปิยวรรณ ตาคำแสงนะคะ กับนักเรียนชั้น ม.2 นะคะเนาะ ในบทที่ 5 นะคะ 第五课นะคะเนาะ บทที่ 5 ในคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์เรื่องของชีวิตประจำวันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับบทสนทนานะคะ ในหนังสือเรียนที่หน้า 51 นะคะ เด็กๆ สามารถเปิดหนังสือในหน้า 51 ประกอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลย คำแรกค่ะ 上课 上课 เข้าเรียน 了 了 แล้ว 吃饭 吃饭 กินข้าว 下课 下课 เลิกเรียน 该 จุดๆ 了 该 จุดๆ 了 ถึงเวลาจุดๆ แล้วนะคะ 起床 起床 ตื่นนอน 天啊 天啊 โอ้โห 周末 周末 สุดสัปดาห์ 回家 回家 กลับบ้าน 写 写 เขียน 作业 作业 การบ้าน 洗澡 洗澡 อาบน้ำ 睡觉 睡觉 นอนหลับ โอเคค่ะ คำศัพท์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ประมาณสองหน้านี้นะคะเนาะ เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ ไปฝึกอ่าน แล้วก็แปล เขียนแปลนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ไปเขียนศัพท์นะคะ จีนพินอินแปลนะคะ สองหน้านี้นะคะ ลงในสมุด แล้วก็ฝึกอ่านให้เราช่วยด้วยนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์กันนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงในสมุดให้เราช่วยด้วยนะคะ ในคาบเรียนนี้ 同学们再见ค่ะ。